เขาไม่เคย move on จากคุณได้เลย เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู จัสติสพลังงานของคนราศีตุล หนึ่งดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา ภายนอกอาจจะดูเป็นคนดุนะคะ มีความชัดเจน จริงใจคำไหนคำนั้นนะคะ เจ้าระเบียบนะคะ แต่ลึกๆในใจเป็นคนใจอ่อน เป็นคนขี้สงสารนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ ชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ไปไหนไปกัน ชอบการแฮงเอาท์ ชอบการเข้าสังคมพบปะผู้คนก็ได้นะคะ พลังงานของคุณเล่นเป็นเล่นนะคะ แต่ถึงเวลาที่จะต้องทำงาน ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจก็คือเป๊ะมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ไม่เคย move on จากคุณได้เลยนะคะ ใครไม่เคย move on จากคุณได้เลยนะคะ ขอไพ่บอกที สิบดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก สองดาบพลังงานของคนธาตุลม สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาก็คือหมุนวนอยู่ที่เดิม ย่ำอยู่กับที่ มีทั้งความเจ็บปวด ความเสียใจ การรอคอย การเฝ้ารอ ความหวั่นไหว ความคิดถึง ความห่วงใย ความสับสน แม้แต่ตัวเองยังไม่รู้ว่าหัวใจตัวเองจะต้องทำยังไง จะต้องแก้ไขยังไงนั่นเองนะคะ วนเวียนอยู่กับความคิด ความรู้สึกเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมานั่นเองนะคะ พลังงานของคนคนนี้ หากว่าคุณกับเขาเคยคบเคยคุยกัน ตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังคงคิดถึง ยังคงห่วงหาห่วงใย ยังคงอาลัยอาวรณ์ ยังอยากกลับมา ยังอยากได้โอกาสจากคุณ พยายามจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ได้หมุนวนกลับมาเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึง move on จากคุณไม่ได้ เพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาถึง move on จากคุณไม่ได้ เพราะอะไร ความเหงา ความเศร้า ความคิดถึงนะคะ ความห่วงใยนะคะ เรื่องราวในอดีต สถานการณ์ในอดีต ทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องราวนั้นมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ความตั้งใจนะคะ หัวใจของเขา ยังคงโฟกัสอยู่ที่คุณเพียงคนเดียวนะคะ ความเด็ดขาด อาจจะเป็นความเด็ดขาดของคุณก็ได้ ความชัดเจนของคุณก็ได้ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชัดเจน เป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจปิดกั้นตัวเองด้วยก็ได้นะคะ พลังงานของคุณเป็นเหมือนคนที่ เอาจริงเอาจังนะคะ ยามจะเล่นก็เล่น แต่ว่าชีวิตไม่ได้เลื่อยเปื่อย ชีวิตจะต้องมีความหวัง จะต้องมีเป้าหมาย หากว่าไม่สามารถจะกำหนดเป้าหมายอะไรได้ คุณก็พร้อมที่จะตัดใจ พร้อมที่จะตัดจบนั่นเอง พลังงานของเขาก่อนหน้านี้มีความโลเลมากๆ มีความแตกต่างกันกับคุณมากๆ ในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของหัวใจความมุ่งมั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะอยากตัดสินใจ อยากจะลงมือทำ อาจจะอยากชัดเจนก็ได้ หรือว่าจะเป็นพลังงานของคุณที่ชัดเจนมากๆก่อนหน้านี้ ทำให้เขาคิดถึง ทำให้เขา ลืมไม่ได้นะคะ ความรัก ความห่วงใย ความหวังดี ความผูกพันนะคะ การเคยมีคุณในชีวิตเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ เป็นความสุขที่ยังคงอยู่ในความทรงจำในความรู้สึกในหัวใจของเขา อยากหลุดพ้น ความทุกข์ความเศร้า ความหม่นหมองนี้ แล้วก็เดินออกไปหาความกล้า ความสว่างที่อยู่ข้างนอกที่รอคอยเขาอยู่นั่นเองนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้คุณเคยคบเคยคุยกับใคร คุณอยากได้ความชัดเจน คุณอยากได้สถานะ ในขณะที่เขามีแต่ความสับสน มีแต่ความลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ กล้ากล้ากลัวกลัวปิดกั้นตัวเองนะคะ หรือว่าไม่พร้อมที่จะให้สถานะ ไม่พร้อมที่จะชัดเจน ไม่พร้อมที่จะหยุด เป็นพลังงานของคนที่ยังไม่พร้อมจะมีสถานะ หรือว่าให้สถานะกับคุณก่อนหน้านี้ ความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะมีการจบไป เพราะว่าเป้าหมายในชีวิตต่างกัน คุณอยากชัดเจน แต่ในขณะที่เขาไม่พร้อมจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ บางคนอาจมีความกลัว บางคนอาจจะมีความรู้สึกถึงความไม่พอ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อกันไม่ได้ คนคนนั้นนั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้เขายัง move on จากคุณไม่ได้ ยังคงคิดถึง ยังคงอยากกลับมานะคะ เรื่องราวดีๆที่เคยมีด้วยกัน ความสุข รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความชัดเจนนะคะ ความหนักแน่น ความมั่นคงในหัวใจของคุณ ทำให้เขายังคงอาลัยอาวรณ์ ยังคงคิดถึง ยิ่งคิดถึง ยิ่งนึกถึง ยิ่งเสียดาย ยิ่งเสียใจที่วันนั้นเขาไม่กล้าตัดสินใจ เขาไม่กล้าที่จะชัดเจนนะคะ โทษตัวเองจมอยู่กับความรู้สึกเทาๆ ความรู้สึกหม่นๆ ความรู้สึกเสียดายนั้น ยังไม่หลุดพ้น พยายามที่จะพาตัวเองให้หลุดพ้นจากความดาวๆนี้ แต่ว่ายังทำไม่ได้ ยังจมอยู่กับห้วงของความคิดถึงความอาลัยอาวรณ์นะคะ เรื่องราวเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ ที่คุณเคยมีให้กับเขา ที่เขาเคยมีร่วมกันกับคุณนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่ Oracle กันหน่อยนะคะว่าหากเขาบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ได้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอไพ่ Oracle เปิดใจเขาทีนะคะ หากว่าตอนนี้เขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ หรือว่าเขาอยากพูดอะไรกับคุณนะคะ บางทีการปล่อยมือจากคุณก็ไม่ได้ง่ายมากนักนะคะ จริงๆมันยากมากๆนะคะ ในการที่จะต้องปล่อยมือจากคุณ หรือว่าไม่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา การค้นพบความจริงบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งก็ปั่นป่วนหัวใจของเขาเช่นกันนะคะ ตอนนี้เขายังไม่พร้อม แต่เขาก็ต้องการคุณเสมอ คุณและเขาจำเป็นที่จะต้องปล่อยมือจากกันนะคะ แม้ว่าเขาจะทำเหมือนไม่แคร์นะคะ แต่ว่าในหัวใจของเขามีแต่เรื่องราวของคุณนะคะ เขาไม่เคยลืมคุณได้เลย ในหัวใจในส่วนลึกของเขานะคะ มีแต่เรื่องราวของคุณ ตัวเขาเองความรู้สึกของตัวเขาเองย้ำเตือนเสมอถึงเรื่องราวของคุณที่มีอยู่ในหัวใจของเขา ตอนนี้นะคะอาจจะไม่ใช่เวลาที่ใช่ในการกลับมา แต่ไม่ว่าจะยังไงคุณคือคนที่มีค่าที่สุดในหัวใจของเขา ในชีวิตของเขาที่เขาเคยมีนะคะ